สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับเต๋าทีวีพูลของคุณผู้ชมนะคะ เบรกแรกเบรกนี้นะคะ อยู่กับการประกวด Miss Earth Thailand นะคุณผู้ชมนะคะ เป็นการประกวดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเฟ้นหาสาวงามได้หนึ่งคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะส่งเป็นตัวแทนสาวไทย ไปชิงมงกุฎเกี่ยวกับนางงามสิ่งแวดล้อมโลกที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคุณผู้ชมนะคะ นั่นก็คือน้องโซดานะคะ น้องโซดานะคุณผู้ชมนะคะเรียนเรียนจบเกียรตินิยมอันดับสองมาจากอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษไฟแลบเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปประกวด Miss Earth นะคะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ปีนี้นะคะเราจะการประกวดเนี่ยจะเข้าพักนะคะที่โรงแรมโอกาด้านะลัน จะจัดที่โรงแรมโอกาด้านะคะกลางกรุงมะนิลาเลย ซึ่งเป็นโรงแรมหลายดาวเลยน่าจะประมาณเจ็ดดาวนะ หรูหรามากนะคะ โดยดรน้องเนี่ยนะคะจะยกทัพยกทีมนะคะบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนะคะไปร่วมเชียร์กันด้วยนะคะสำหรับการประกวดในปีนี้นะคะ ก็จะสนุกสนานกันอย่างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ กินอิ่มนอนสบายเชียร์สนุกนะคะ ต้องไปกับดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์เจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ Miss Earth Thailand สิบ ปีนะคะ ส่งมาแล้ว สี่ ปีได้มาแล้ว สอง มงมงไฟ ปีนี้อยากได้มงใหญ่นะฮะ ร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องโซดานะคะ แล้วก็ดรน้องด้วยเช่นเดียวกันในการชิงมงกุฎนางงามระดับโลกนะคะ นั่นก็คือ Miss Earth นะคะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มากันที่การประกวด Miss Universe นะคุณผู้ชมขานะคะ ก็เร่าร้อนเริ่มร้อนแรงกันมาทีเดียวนะคะ ปีนี้ก็ต้องยอมรับว่านะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือของคนไทยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็ของเม็กซิโกนะคะ ครึ่งหนึ่งที่เป็นของคนไทยก็เป็นของแอนจักรพงษ์นะคุณผู้ชมนะคะ ที่หายหน้าหายตาไปไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไปนั่งเขาเรียกว่าไปจัดการเวทีประกวด แล้วก็คอนเซปต์การประกวดที่กรุงเม็กซิโกซิตี้นะคุณผู้ชมนะคะ งานนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเชื่อว่าน่าจะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ได้เผยว่ารอบ preliminary เนี่ยนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน และก็ final นะครับพักหนึ่ง สิบห้า หนึ่งวัน แล้วก็ สิบหก นะคะ พฤศจิกายนนะครับปีนี้จะจัดรอบชุดว่ายน้ำกับรอบชุดประจำชาติร่วมกันนะคะ ประเทศเจ้าภาพมีทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เข้าร่วมประกวดนะคะ เยอะกว่า Miss World เยอะที่สุดในโลกแล้วนะคะ คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ และจัดใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปี เดี๋ยวเราไปดูคลิปดังกล่าวของแอนจักรพงษ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเตรียมงานที่เม็กซิโกมานะคะ การประกวดปีนี้เนี่ยก็คือ prelim ในวันที่ สิบสี่ เดือน November นะคะ แล้วก็คือว่าเป็นการรวมกันระหว่าง National Costume กับ Swimsuit นะคะ ปีนี้ก็คือว่ารวมตัวกันเลยแล้วก็คือ สาม ชั่วโมงเต็ม ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่ามีงานที่เป็นทั้งเซอร์ไพรส์หลาย ๆ ตัวแขกรับเชิญที่พิเศษสุดตลอดจนตัว award ที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือว่าเคยมี แล้วก็คือเอากลับเข้ามาเป็นอะไรที่ arena นี้ใหญ่ที่สุดน่าจะในช่วง ถ้าแอนไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาของการจัดประกวด Miss Universe ครั้งนี้น่าจะใหญ่สุด เพราะว่ามันสามารถจุคนได้ถึง สองหมื่น คน มากกว่าตอนที่จัดในเมืองไทยคือ Impact เมืองทองตอนปี สองพันสิบแปด ด้วยซ้ำไปนะคะ การจัดครั้งนี้ Final ค่ะ คือจัดวันที่ สิบหก แปลว่าห่างกันแค่วันเดียวนะคะ คือ สิบสี่ ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยให้นางงามพักวันที่ สิบห้า แล้วก็คือว่าจัดวันที่ สิบหก เลยก็คือเป็นวัน Final หลายๆคนก็ชอบเพราะว่าจะสามารถเขาเรียกว่าอยู่ดูได้ มันไม่ได้ติดว่าเป็นคืนวันอาทิตย์ของที่นู่นแล้วเป็นเช้าวันจันทร์ของที่นี่แล้วคือว่าต้องไปเขาเรียกว่าหยุดงานนะคะ
อ่ะนะคะเชื่อว่าน่าจะจัดใหญ่นะคะปีนี้นะคะสำหรับการร่วมไม้ร่วมมือนะคะระหว่างไทยแลนด์นำทัพนำทีมโดยแม่ทัพแม่ทัพของเรานะคะแอนจักรพงษ์นะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe นะคะแล้วก็ Miss Teen ยู เอส เอ แล้วก็ Miss ยู เอส เอ นะคะแล้วก็มิสเตอร์ราอูนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวเม็กซิกันนะคุณผู้ชมนะคะ สองหมื่น กว่าคนคิดว่าใหญ่มากนะลันเพราะว่าบางฮอมันจุได้แค่ สี่ห้าพัน คนนะคะและเป็นแกรนด์สแลมที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะคะหนึ่งมีผู้เข้าประกวดเยอะที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบประเทศสองเนี่ยนะคะถ่ายทอดสดทางช่องที่ดังที่สุดนะคะแล้วก็สามเนี่ยนะคะมีผู้ชมเข้าเยอะแล้วก็มากที่สุดคือ สองหมื่น กว่าคนนะคุณผู้ชมนะคะเวทีไหนก็สู้ไม่ได้นะลันเนาะไม่มีเวทีไหนสู้ได้นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับกิจกรรมของ Miss Universe เชื่อว่าแม่ปุ้ย ที พี เอ็น นะคะก็จะต้องเดินทางไปที่เม็กซิโกนะคะเห็นว่าเตรียมแผนงงแผนงานนะคะพาสปอร์ตวีซ่าพร้อมแล้วที่จะไปไลฟ์สดให้กับบรรดาแฟนๆนางงามชาวไทยได้ดูกันว่านางงามของเราเนี่ยนะคะจะแต่งชุดสีอะไรลงมาบ้างในแต่ละวันแต่งหน้าทำผมอย่างไรบ้างกินอยู่อย่างไรบ้างกิจกรรมมีอะไรให้ทำบ้างก็ต้องติดตามทางแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาอีกคนหนึ่งนะคะเป็นอดีตนางสาวไทยนะคะนั่นนั่นก็คือนะคะหมอเจี๊ยบลลนานะคะฉีกลุกนะคะไปแต่งหญิงนะคุณผู้ชมนะคะแจ้งเกิดจากการประกวดนะคะคว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นคนที่ สี่สิบสอง สำหรับเจี๊ยบลลนาก้องธรณินนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะทำงานทางด้านการแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งขณะเดียวกันก็มีการรับงานบันเทิงบ้างประปรายนะคะล่าสุดนะคะหมอเจี๊ยบก็ได้เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการหวนมาแต่งหญิงนะคะไว้ผมยาวอีกครั้งเพื่อร่วมในรายการนะคะ Face Off ใช่ไหมลันแฝดคนละฝานะคะซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่ค่อยอยากจะแต่งหญิงเพราะแต่งแล้วสวยนะคะมีแต่คนมาจีบนะคะลุคนี้หลายคนต่างมองว่าเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากนะคะสมกับเป็นการการันตีว่าเคยชนะเลิศตำแหน่งนางสาวไทยนะคะยุคที่เจี๊ยบลลนาประกวดนี่นะคะน่าจะเป็นยุคไม่แน่ใจว่าเป็นยุคของ ไอ ที วี หรือว่าช่องเก้านั่นแหละเนาะพี่ว่าน่าจะเป็นยุคของ ไอ ที วี เนาะหมอเจี๊ยบนะคะน่าจะเป็นยุคของ ไอ ที วี นะคะยุคนั้นแต่ ไอ ที วี ไม่มีแล้วนะคะส่วนใหญ่พนักงาน ไอ ที วี ส่วนใหญ่ก็ระหกระเหินไปที่ ช่องไทย พี บี เอส กันหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ยุคนั้นนะคะหมอเจี๊ยบและลนากล้องธรณินก็ไม่ได้ไปเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลหรือนางงามใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าคอนเซปต์ของการประกวดในยุคนั้นเนี่ยนะคะก็คือเป็นนางงามเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะรู้สึกว่าจะรองรองรองหมอเจี๊ยบเนี่ยพี่เต๋าสนิทนะเมื่อก่อนเคยทำรายการเคเบิลด้วยกันนะคะไม่รู้หายไปไหนแล้วลูกสาวคนนั้นนะคุณผู้ชมนะคะสมัยนั้นก็ประกวดนะคะคุณผู้ชมค่ะยุคดังๆของ ไอ ที วี ก็จะเป็นบุ๋มปนัดดาววงผู้ดีนะคะหมิงชลิสาบุญครองทรัพย์แล้วก็นุ้ยสุจิรานะคะแล้วก็มีอีกหลายคนนะคะที่เกิดมาในยุค ไอ ที วี แล้วโด่งดังขึ้นมาหนึ่งในนั้นก็คือเจี๊ยบลลนาก้องธรณินนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ ฉีกกฎกันมาที่สาวเซ็กซี่คนนี้นะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับเปิ้ลไอรีนนะคะเตรียมละทางโลกนะคะเขียนพินัยกรรมไว้ห้าส่วนแล้วคุณผู้ชมขานะคะเธอจะรีบไปไหนทำไมเธอต้องละทางโลกนะคะ เขาบอกโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและนับหลายสิบปีนะคะสำหรับ sexy star เปิ้ลไอริณนะคะเราเห็นผลงานของเธอเนี่ยนะคะเรื่อยๆได้รับการกระแสตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการพูดถึงเรื่องของเพลงของเธอแต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยก็สร้างความฮือฮาและก็สร้างเขาเรียกว่าไวรัลในบรรดาในโลกโซเชียลต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังของการผลิตเพลงแล้วก็ผลิตเองของเธอนะคะแต่ว่าต้องยอมรับนะว่าเธอดังนะในเรื่องของการแต่งเพลงนะลัน เธอดังตั้งแต่อัลบั้มเบนซ์สปอร์ตนะคะดังมากนะคะคุณผู้ชมขาเพลงของเธอก็จะฟังแล้วงงงมึนๆแต่สุดท้ายเนี่ยกระเทยก็ชอบนะคะ ล่าสุดนะคะเธอก็เผยในรายการแม่เมานะคะแม่เมานะคะยังไงเล่าซินะคะว่าเตรียมจะละทางโลกนะคะแล้วก็มีการเขียนพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สินออกมาเป็นห้าส่วนนะคะมอบให้กับทางโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ บ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะหมาแมวพิการและก็เพื่อนสนิทนะคะคุณผู้ชมขานะคะเปิ้ลกูก็เป็นเพื่อนสนิทมึงนะมึงให้กูบ้างนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเปิ้ลไอรีนเนี่ยครับปัจจุบันเธอก็อาศัยอยู่แถวคลองสามวานะคะก็จะเห็นเธอทำบุญตักบาตรอยู่แถววัดสัมมาชัญญาวาสบ่อยนะคะเห็นเธอเป็น sexy star นะคะแต่ว่าเธอไม่อยากให้ใครมองว่าเธอเป็น sexy star เธออยากให้คนมองว่าผู้หญิงเซ็กซี่ก็สามารถที่จะร้องเพลงได้แต่งเพลงเองได้แล้วก็ทำ เอ็ม วี เพลงได้นะคะเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้โด่งดังนะคะตั้งแต่เธอเข้าวงการบันเทิงมาเลยนะลันเปิ้ลนี่เข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณานะคะเหล้ายี่ห้อหนึ่งนะคะเป็นบันนี่ตกมาจากท้องฟ้าเล่นละครของทาง Exact นะคะแล้วก็ถ่ายเซ็กซี่มาโดยตลอดนะคะแล้วก็มีข่าวคราวนะคะเป็นข่าวที่โด่งดังนะคะก็คือตามไปหานักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งนะคะ ที่สั้นเสมอหูนะคะถึงสตูดิโอนะคะตามไปหานะคะแล้วก็ไม่ก็ไม่มีอะไรแล้วเปิ้ลก็ไปร้องไห้ในรถเบนซ์นะคะหลังจากนั้นเปิ้ลก็เบนเข็มจากการแสดงก็มาทำงานเกี่ยวกับการเป็นแต่งเพลงนะคะแล้วก็เพลงก็ดังๆนะคุณผู้ชมค่ะยอดวิวหลายล้านวิวนะคะทางเบนซ์สปอร์ตนะคะแล้วก็ทำมันนี่ใช่ไหม เยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมค่ะแต่ผลงานสร้างชื่ออีกหนึ่งอันก็คือการที่เปิ้ลไปเข้าแจ้งความผู้จัดการส่วนตัวเนาะเรื่องเงินนะคะที่ไปถ่ายทำแถวอ่าสอนไอแถวแถวช่องช่องรายการนะคะฟรีทีวีแถวย่านปทุมนะคะก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่รู้ว่าเรื่องราวตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะเปิ้ลก็ไม่ได้บอกอะไรอัปเดตอะไรแต่ล่าสุดนะคะเธอจะมอบเขาเรียกว่าห้าส่วนของพินัยกรรมของเธอให้โรงพยาบาลสงฆ์เด็กกำพร้าแล้วก็เด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะแล้วก็หมาแมวนะคะแล้วก็เพื่อนสนิทของเธอนะคะอ่ะนะคะชีวิตก็ร่ำรวยนะคะสำหรับเปิ้ลไอริณนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารสำหรับการประกวด Miss Earth นะคะเราได้ตัวแทนจากไทยแลนด์มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขึ้นโพลนะคะเป็นโพลลำดับต้นๆของโลกแล้วนะคะสำหรับน้องโซดานะคุณผู้ชมนะคะจัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมแล้วก็เจ้าของโรงแรมในเครือเอ็นสิริทั้งหมดเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนะคะดรน้องจะต้องเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็เราก็จะไปพักผ่อนกันที่โรงแรมโอกาดาซึ่งเป็นสถานที่จัด Miss Earth นะคุณผู้ชมนะคะเคยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะสมัยปีน้องของอัสปายนะคะโรงแรมโอกาดาก็ต้องบอกว่าใหญ่ยักษ์อลังการโรงแรมในเมืองไทยก็สู้ไม่ได้นะคะแล้วข้างล่างก็จะมีคาสิโนนะคะแต่พี่เต๋าก็ anti การเล่นการพนันนะคะเราก็จะไม่เล่นนะลันเนาะเราจะไม่เล่นนะคะเราก็จะเดินแบบว่าอยู่แต่ข้างบนโรงแรมเราจะไม่ลงไปแตะข้างล่างเลยเด็ดขาดนะคุณผู้ชมนะคะก็จะยกทัพยกทีมกันไปเชียร์ด้วยเช่นเดียวกันแต่น้องโคน้อง โซดาจะต้องเดินทางไปก่อนนะคุณผู้ชมนะคะก็รอลุ้นรอเชียร์รอให้กำลังใจกันนะคุณผู้ชมนะว่าปีนี้เราจะได้มงเอิร์ธใหญ่หรือไม่นะคุณผู้ชมนะคะสำหรับการประกวดมิสเอิร์ธใหญ่ที่ประเทศฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเปิดโพลนะคะ Miss Universe นะคะไม่ตกไม่แผ่วยังอยู่ลำดับบนๆมาโดยตลอดนะคะสำหรับโอปอลสุชาตานะคะจะเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ